คือน้องว่ามีแผนสิไปไทยเงินคำเฮานี่มีแผนเฮาสิเฮ็ดแนวใดถ้าถึงได้เฮ็ดพาสปอร์ต
ก็ฟังเบิ่งนี่แหละ
ถ้าเอื้อยผากมาบ่
โดย
โอ้หรือว่าถ้า
บ่มีก็ยืมเฮ็ดก่อน
โอ้ถ้าบ่มีก็ยืมเฮ็ดก่อน
ยืมไปหา เงินได้เลยก็จังมาแทนเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้ แสดงว่ายืมมันก็ต้องมีดอกแหล้วน้องเนาะ
มี
เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่าวเสริฐทุกทุกท่านบ่ว่าจะเป็นภายใน หรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสริฐ Channel อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็บ่าวเสริฐก็สิได้พา FC มาหาสาวโสด ถือว่าสาวโสดเป็นบุคคลที่หน้าตาดีแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิได้พา FC เข้าไปถามข่าวคราวทางน้องแหละเนาะ ถือว่าบ่าวเสริฐมาที่นี่ก็ยังบ่ทันเห็น ช่องใด หรือว่าทีมงานใดแบบมาถ่ายน้องอะนะ ถือว่าเป็นทีมงานของบ่าวเสริฐนี่แหละเนาะเป็นทีมงานที่มา ครั้งแรก ก็สิได้มาสอบถามข่าวๆประวัติของน้องนั่นแหละเนาะ เป็นหยังว่าคือเปิดใจเป็นหยังคืออยากหาคนคุย ก็สิได้ถามให้ FC เข้าใจเนาะแต่ว่าสำคัญละ คือน้องเป็นสาวโสดที่หน้าตาดีหั่นแหละเนาะ เสิร์ชก็จะได้พา FC เข้าไปสอบถาม เรื่องราวรายละเอียดเนาะ จ้าพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่เสิร์ชก็ได้มาฮอดบ้านน้องที่ฮอยแล้วล่ะเนาะ จ้า
โดยสบายด
โดยสีบายด
เจ้า
ี
โดย
สบายด
มาหาน้องเพิ่นกะเป็นเทื่อทำอิฐเนาะนี่
ี
โดย
กะมากับบ่าวเสิร์ชเนาะ
แม่น
ยังบ่ทันฮู้จักชื่อเพิ่นบ่
ยังบ่รู้จักชื่อน้องเพิ่น
ยังเนาะ โอ้ยกะ
เดี๋ยวมาเป็นครั้งแรกใส่บุญมาเลยมาเทื่อทางอิฐนั่นแหละเนาะ
แม่ โดยชื่ออะไรก็จ้ะ
ชื่อน้องจำปา
ชื่อจำปาโอ้ชื่อจำปาเนาะ
โอ้น้องจำปา โอ้จำปานี่ถ้าเทียบเป็นดอกไม้นี่ดอกไม้ประจำชาติได้สาวบุญมาเอ้ยโอ้
แม่นประจำชาติลาวเนาะ
แม่นถือว่าน้องเพิ่นก็ หน้าตาดีชมชื่อเนาะ
โดย
เออ อันขอโทษอันน้องอายุจักปีแล้วซะ
18สิเข้า19ปี
โอ้18 ปีสิเข้า19ปีแล้วเนาะ
โอ้ 18 โดยถือว่าย่าง10เข้า19แล้วเนาะ โอ้ถือว่าเรียนจบม.7 แล้วบ่เนาะ
บ่ได้เรียน ออก เรียน ป.3
โอ
โอ้
ออกเรียนแต่อยู่ป.3
้
โดย
แล้วบ่ได้ไปเรียนต่อ
โดยทุกข์ยาก
โอ้เป็นได้คือบ่ได้ไป
พ่อแม่ทุกข์ยากก็เลยออกมาหาเงินช่วยพ่อแม่
โอ
โอ้แบบพ่อแม่ทุกข์ยากเนาะก็เลยออกมาหาเงินหาคำ
้
ก็คือว่าพ่อแม่นี่ประกอบอาชีพหยังกับน้อง
มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โอ
โอ้อาชีพหลัก้ก็คือการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
โดย
ถือว่า ครอบในครัวอยู่นำกันหลายคนบ่ซะเนาะ
อยู่สี่คน หลานน้อยผู้หนึ่ง เอื้อยก็ไปหาเงินอยู่ไทย
โอ้ในครอบครัวมีอยู่สี่คน
โดย
โอ้หลานน้อยผู้หนึ่งเนาะ
ถือว่า
โดย
ถือว่ามีเอื้อยผู้หนึ่ง
โดย
น้องนี่เป็นลูกสาวหล่า
โดย
โอ้
เป็นลูกสาวหลาแสดงว่าได้พ่อแม่นี่
สาวหลา
มีลูกกันอยู่สองคนเนาะ
โดย
แต่เป็นลูกสาวเบิดบ่นาง เอื้อยเป็นลูกมีลูกสองคนเป็นลูกสาวเบิดเนาะ
โดย
คือว่าพ่อแม่นี่จักปีแล้วพ่อแม่เจ้า
45 46
โอ
โอ้้
45 46แล้วเนาะ
45 46เนาะ
ได้หลายบ่ข้าวหน้าปี
50
โอ้ได้50สอบเนาะ
50สอบ คือน้องบ่ได้เรียนก็มีแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพ่อแม่ซื่อๆเนาะ
โดย
คือที่ผ่านมานี่เคยไปหาเงินทางฝั่งไทยพี่ว่าเนาะ
บ่ได้ไป
โอ้ยังบ่ได้เคยไปจักเทื่อ
อืม
โดย
มีแต่ช่วยเวียกงาน
อยู่ในลาวเรานี่ได้สิไปเฮ็ดงานหยังแหน่อยู่ในลาว
บ่ได้เฮ็ดอยู่แต่เรือนและเฮ็ดเวียกช่วยพ่อแม่ในเรือน
อืม้
โอ บ่ได้ไปหาเงินทางใดบ่ได้ไปเฮ็ดงานทางใดเนาะมีแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยพ่อช่วยแม่
โดย
อื
โดย
ในเรือนในชานเนาะ
ม
โดย
หรือว่าลูกสาวหลานนี่เพิ่น หวงขึ้นฮอดบ่ให้ไปใช่บ่เนาะสาวบุญมา
ก็ให้อยู่เรือนว่ะ
ยากนำบัตรนำเบอร์เพิ่นเลยบ่ให้ไป
โอ
โอ
บ่มีเงินเฮ็ดบัตร
้
้
โอ้บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเนาะ
ถือว่า
โดย
หากน้องก็มีความคิดว่าอยากไปหาเงินทางพุ่นอยู่เนาะ
มีอยากไป
โอ้ก็ขึ้นจากไปอยู่แม่นบ่
ก็คือว่าเอื้อย
โดย
แต่ว่า
เพิ่นนี่ไปหาเงินอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ
โดย
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดงานหยังอยู่ทางนั้น
อืม
เพิ่นเฮ็ดร้านอาหาร
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดงานร้านอาหารแต่คือว่าสิไปเฮ็ดนี่ก็สิไปเฮ็ดงานนำเอื้อยนี่บ่
โดย
โอ้แต่ก็
หากคือ
ยังบ่ทันได้เฮ็ดบัตรเนาะ
โอ้คือเอื้อยเพิ่นมีครอบครัวแล้วว่าซั่นนะ
โดย เพิ่นมีแล้ว
โอ้เอื้อยนี่อยู่พุ่นก็ไปหาเงินก็มีครอบครัวแล้วเนาะ
โดย เพิ่นก็อยู่ครอบครัวเพิ่น
โอ้ หากน้องมีแผนว่าอยากไปอยู่
มี
ปัญหาก็คือเงินที่จะเฮ็ดบัตร โอ
โดย
้ เฮ็ดบัตรนี
เพิ่นก็หากันแล้วเข้าเนาะ
่ เฮ็ดบัตรนี่แพงบ่น้องเฮ็ดบัตร
6-7 พันพู้นแหละ
โอ้6-7,000 บาทบ่
โอ
โด้ย
แบบมีนายหน้าเฮ็ดให้บ่
โอ้
โอ้แบบมีนายหน้าเฮ็ดให้เนาะ
คือ 6-7,000 บาทนี่จักมื้อใดเนาะ
คันว่าด่วนก็ทิดหนึ่งสองทิด
โอ้อันคือน้องเว้าราคา6-7,000 บาทนี่ด่วนแล้วบ่นี่โอ
ด่วน โดย
คันว่าราคาแบบบ่ด่วนราคาปกติได้เท่าใดคะ
้
มันก็แล้วแต่นายหน้าเพิ่นสิเอาแพงหรือบ่แพง บางคนก็ 4,500 5,000
โอ้
อื
แล้วแต่ผู้ไปเฮ็ดให้เนาะแล้วแต่
ม
โดย
นายหน้าผู้ติดต่อ
โดย
บางคนนี่ก็เพิ่นก็สิเอา4,000
อืม
5,000เนาะ
โดย
ก็คือว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็มีแผนอยากไปหาเงินอยู่เนาะทางน้องจำปานี่ก็เนาะแต่ว่ายังบ่มีทันมีอันน่ะเงินไปเฮ็ดบัตรเนาะ
อื ม
โดย
ก็คือ
คืออยากไปหาเงินทางพุ่นนี่น้องมีแผนว่าหลังจากนี้บ่เสือถามไว้เนาะถ้าได้เงินมาน้องมีแผนสิเฮ็ดแนวใด
อยากเฮ็ดเรือน
โอ
โอ้
อยากมาเฮ็ดเรือน
้
โดย
หากปัจจุบันนี่ก็เรือนชานยังบ่ทันได้บ่น้องแบบที่เป็นถาวรหั้นนะ
เป็นเรือนไม้แบบนี้แหละ อันนี้อยู่มาอยู่เรือนละสาว
โอ้
โอ้เป็นเรือนแต่แบบบ่ทันก่อเนาะ
โดย
โอ้เรือนนอกอันนี้นี่เรือนน้าสาวอันนี้เนาะ
โอ้ยเป็นเรือนสองชั้น
โดย
เรือนน้องก็เป็นแบบนี้คือกัน
เป็นแบบนี้เลย
โอ้ถือว่าความฝันนี่อยากไปหาเงินถ้าว่าเราได้เงินเนาะ
โดย โดย
แล้วยังมาเฮ็ดเรือน
โดย
ถือเป็นบุริมสิทธิ์ที่หนึ่งเลย
<laughs>
โอ้ ก็คือเอื้อยเพิ่นสร้างครอบครัวนี่ก็เพิ่นอยู่ต่างหากแล้วบ่หรือไปใด
เพิ่นก็เฮ็ดเรือน สิออกจากเรือนแล้ว
โอ้เพิ่นก็เฮ็ดเรือนคือกันเพิ่นก็
โดย เพิ่นก็มีภาระของเพิ่น
แม่นแหละเนาะเพิ่นมีครอบครัวเพิ่นก็ต้องมีภาระต้อง
เพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่นเนาะ
สร้างสาในครอบในครัวของเอื้อยแหละเนาะ อืม
ก็คือว่าทั้งน้องนี่ผู้งามผู้จบผู้งามที่ก็ยังบ่ทันมีแฟนบ่
ยัง
ยัง
โอ
โอ้้
คือว่ายังบ่ทันมีคนคุย
ยันว่าเนาะ
คุย คุยอยู่
โอ้คนคุยคนลม
แต่ก็คุยไปเรื่อยเรื่อย
นี่ก็มีอยู่เนาะ
แต่ว่ายังบ่ทันแบบมีแบบแฟนเป็นตัวเป็นตนเนาะ
โดย โดยยัง
ว่าง่ายๆก็
หากคือน้องนี่ก็ถ้ามีนี่ก็พร้อมที่จะนั่นล่ะบ่จะสร้างครอบครัวแล้วบ่เนาะคือไปได้
ยัง
โอ้ก็ขอคุยขอลมกันไปก่อน
โดย
ก็ยังบ่ทันได้พร้อมว่าสิสร้างครอบสร้างครัวเพิ่นว่าเนาะแต่ก็
โดย อืม
เพิ่นก็อยากมีผู้มาลมเนาะมาคุยแบบคนที่จริงจังเนาะ
อืม อื
โดย
โดย
ม
ก็สมมุติว่ามีคนแบบว่าอยากมาลมนี่ประมาณอายุจักปีสมมุติว่าน้องสิลมได้
ก็ 25 26
โอ
โอ้
ประมาณ25 26ปีเนาะ
้ 25 26คือน้องคุยได้ลมได้เนาะ หมายความว่าลมแบบผู้ที่มีอายุหลายกว่าน้องเนาะ
โดย
โอ้ ถือว่าเพิ่นมีภาวะเป็นผู้นำ
โดย
25 26 ปีขึ้นไปเพิ่นว่าเนาะ
โดย 25 26 ปี
โดยถ้าว่าน้อืยกว่าก็บ่ลมบ่
อ ม
<laughs> บ่ลม
โอ้
<laughs>
ก็คือว่าน้อง
เข้าใจกันยาก
โอ
น้อยกับ
โอ้เข้าใจ
้เข้าใจ
น้อยนำกัน
ยากเนาะคือน้องนี่ก็
กันยาก
โดย
หากะสิเข้า19ปีเนาะ
อื
โดย
ก็นำลมก็
ม
ตั้งแต่25ขึ้นไปเนาะ
โดย
โดย
อืม
คันว่าน้อยหลายก็เข้าใจยากเพิ่นว่าเพิ่นเคยมีแฟนได้ตามเบิ่งนี่
<laughs> โอ้ถือว่าคนคุยกันปัจจุบันนี่ก็ คนรุ่นราวคราวเดียวหั้นแหละน้องเนาะ แต่ว่าท่านเราว่าจริงจัง
ยังคุยเบิ่ง
อืม
จังนั้นเพิ่นว่าโท
กันไป
อื
อันไหนเห็นในคลิป
ก่อน
ม
ผู้สาวเพิ่นให้ได้เนาะจังก็ถามว่ามีแฟนแล้วบ่น่ะเนาะ
เออ แม่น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 
โดยเห็นคลิปผู้สาวลงอยู่ใน YouTube เพิ่นว่าอ้าวผู้สาวไปถ่ายคลิปเพราะว่าเนาะยันผิดยันเถียงกันเนาะ
เออ โดยก็ถามไว้เนาะเพื่อความ
เพราะฉะนั้นเราจึงถามเนาะ แม่นว่ามีแฟนแล้วบ่โสดแท้บ่เนาะ
เข้าใจ อืมโดย คือว่าถือว่าน้องก็ยังวางแผนอนาคตไกลๆอยู่เนาะ คือว่าเป้าหมายก็คือหลักๆก็คือจะไปหาเงินเพื่ออยากมาสร้างเรือน
คือ
โอ้
เพิ่นก็อยากไปทำงานเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีเอื้อยเนาะ
อืม
โดย
เอื้อยก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าจุดประสงค์เพิ่นก็
อืม
อยากไปหาเฮ็ดงานเพื่อว่าหาเงินหาคำมาให้พ่อให้แม่หรือว่า มาสร้างเรือนเนาะ
โดย
โดย
อืม
เพื่อว่าเมื่อเจือจุนในครอบในครัวหั้นแหละเพิ่นว่าเนาะ
ก็คือน้องว่ามี ครอบครัวสี่คนนี่นับทั้งเอื้อยผู้อยู่พุ่นบ่หรือว่าเฉพาะผู้อยู่เรือนปัจจุบัน
เฉพาะผู้อยู่เรือน
โอ
เฉพาะที่อยู่เรือนมีหลานผู้หนึ่งเ
มีหลานน้อยผู้หนึ่ง
้
พิ่นว่าเนาะ
เฉพาะผู้อยู่บ้านปัจจุบันเนาะ
ก็มีพ่อมีแม่มีหลานแล้วก็มีทั้งน้องจำปานี้เนาะ
อืม
โดย
อืมคือน้องว่าเฮ็ดนาได้ข้าว50สอบนี่กุ้มบ่นะแต่ละปี
ก็สี่คน
กุ้ม
กุ้มเนาะ
แม่น
โอ
กุ้มเนาะคันสิเบิดก็สิขายได้สิเบิดก็เนาะ
้
<laughs> กันด้วยแต่กินก็คือสิกุ้มอยู่เพิ่นว่าเนาะ
<laughs>
โดย กินก็กุ้มอยู่
บางทีบัดบ่มีเงินก็คือสิขายเนาะเนาะ
บัดบ่มีเงินก็ ขายนำ
โอ้
บางเทื่อมีเวียกบ้านการเมืองเราก็ได้ช่วยเพิ่นเนาะ
โดย
โดย ถือว่าน้องก็มีแผนหากโทรศัพท์ไปสั่งก็ใช้อยู่บ่เนาะ
แล้ว
ใช้ก็แตกเบิดแหละ
โอ
โอ้
้
หน้าจอทั้งหลังทั้งหน้าก็แตก
โอ้โทรศัพท์แตกแล้วเนาะ
โทรศัพท์เพิ่นก็เพแล้วเพิ่นว่าเนาะ
โดย
หากถาใช้ก็สะดวก
เดี๋ยวไป้หาเงินซื้อโทรศัพท์แหน่บ่จักอันนี้
<laughs> หากสะดวกใช้ก็สะดวกอยู่บ่เนาะก็บ่ปานใดแหละ
ก็ค้างๆแหน่แหละ
โอ้ก็บัดค้างบัดแน่ๆเนาะก็โทรศัพท์เรามันแตกมัน
โอ้ อืม
ของเก่าเอื้อยเอาให้ใช้
เพได้เด้
โอ
โอ้เพิ่น้ใช้โทรศัพท์เก่า
เป็น ถือว่าเป็น
เว้าง่ายๆกะ
ของเก่าของเอื้อยเพิ่นฝากมาให้น้องใช้เนาะ
โดย
ก็ในใจก็จะได้ของใหม่หั้นแหละเนาะ
โดย
โอ้
ก็คือว่าสมมุติว่ามีคนมาลมนี่เนาะ แล้วน้องนี่สิลมคนอยู่ทางประเทศใดลม
ประเทศลาว ประเทศไทยก็ได้เบิด
โอ้บ่ว่าจะเป็นทางประเทศไทยหรือว่าประเทศลาวก็สามารถลมได้เนาะแต่เรื่องว่า
โดย
ตัดสินใจว่าสิเอาไปเป็นคู่ครองนี่ก็ยังลมกันไปก่อน
ลมกันไปก่อน
แต่ยังบ่ทันได้ว่าคิดไปไกลเนาะเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ถือว่าเรื่องสร้างครอบครัวก็หมายความว่ายังบ่ทันพร้อมน้องเนาะ
ก็ลมก่อน
โดย
โดยถือว่ายังมีหลายๆอย่างที่ยัง มีความฝันว่าอยากได้อยู่
โดย
โอ้น้องก็อยากหาด้วยตัวเอง
เฮ็ดความฝันให้ได้ก่อน
โอ
ก็คือเพิ่นก็อยากเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้พ่อให้แม่ก่อนเนาะ
้
โดย
อืม
คือเอื้อยเพิ่นผู้ไปก่อนเพิ่นก็มีพาสปอร์ตคือกันเนาะ
เพิ่นมี
โอ้ โดย
เพิ่นก็ยืมไปตามบ้านก่อน
โอ
โอ้ยืมเงิน้คนในบ้านเฮาแล้วก็ไปหาเงินได้จึงมาแทนเพิ่นโอ
โดย โดย
เพิ่นไปได้หลายปีแล้วบ่เอื้อย
้
ก็ ปีกว่า
โอ
โอ้
ได้ปี้กว่าๆแล้วเนาะ
ๆ โดย
ก็ตั้งแต่เพิ่นเปิดด่าน แต่โควิดนี่แหละเนาะ
โดย
คือสมมุติน้องได้ไปนี่ก็สิไปอยู่นำเอื้อยนี่บ่คือแบบใด
ไปอยู่นำเอื้อย
โอ้ถือว่าบ่อนเอื้อยนี่ก็เพิ่นรับคนงานอยู่เนาะ
โดย
ครับก็ถือว่าแสดงว่าโทรคุยกันแล้วนี่ลมกันแล้วกับเอื้อยนี่เนาะ
<laughs>
ว่าไป
เงินเดือนเดือนหนึ่งเท่าใดเอื้อยเฮ็ด
หมื่น 12,000
โอ้เดือนหนึ่ง12,000
โดย
ถือว่าหลายอยู่เนาะสายบุญมาเนาะถ้าเทียบใช้เงินเฮาเนาะ
เออ แม่นถ้าเทียบใส่เฮาเงินเฮานี่ก็ห่วยตกอยู่7-8
ถ้าว่าได้หลาย
ล้านพู้นแหล้วเนาะ
<laughs> ถือว่าค่อนข้างหลาย คือว่าหลานนี่ลูกของเอื้อยบ่เนาะคือว่าหลานผู้นี้
ลูกของเอื้อย
โอ้โดย
ใหญ่เติบแล้วบ่หลาน
3 ปีแล้ว
โอ้ได้3
โอ
ปีแล้วเพิ่นละฝากไว้นำแม่
้
โดย
ก็เข้าโรงเรียนแล้วบ่3 ปียังเนาะ
ยัง
อยู่บ้านเฮานี่มีโรงเรียนประถมบ่
มี
โอ้
มัธยมก็ซะมีแล้วบ่
มัธยม
หมด
มีแต่เรียนในบ้านแล้วก็ไปเรียนหลักสามแหน่ คำซันแหน่
โอ
โอ้้
เดี๋ยวนี้นี่มีแต่ป.1ฮอดป.5
โดย
โอ้มีแต่ชั้นประถมเนาะส่วนว่า มัธยมต้นมัธยมปลายน่ะแม่นจะได้เรียนอยู่บ่อนอื่น
โดย
โอ้คือทางน้องนี่ก็จบแต่ม.3เนาะ
ป.3
ป
ป.
บ่เนาะ
.3บ่
3
เออป .3
โอ้จบป .3
เออเด้อจบป.3ก็เนื่องจากคือน้องเว้าสู่ฟังหั้นแหละเนาะเนื่องจากครอบครัวขัดเขินเนาะน้องเนาะ ก็เลยบ่ได้โอกาสเรียนเพิ่นว่าก็เลยออกมา
โดย ຊ່ອຍພໍ່ແມ່
หาเงินหาคำช่วยพ่อแม่
โดย
แล้วก็ยังบ่ทันเคยไปหาเงินทางใด ถือว่าน้ำลาวเฮานี่ก็น้องเคยไปสมัครเฮ็ดงานทางใดๆแหน่บ่
ไปเวียง
โอ้เคยไปเวียงเนาะ
โอ้ไปเฮ็ดงานอยู่เวียงเฮ็ด
โดย
โอ
งานยังไปเฮ็ดอยู่เวียง
้
ร้านอาหาร
โอ้ร้านอาหารคือกัน
อื ม
โดย
โอ้แต่ว่าเงินเดือนนี่เท่าไรเดือนหนึ่งเพิ่นเอาให้
2-3 ล้าน
โอ้ไปแต่โดนแล้วบ่คือว่า
โอ้
ไปแต่โดนแล้ว
โอ
โอ้้ ถือว่ามาแล้วก็บ่ได้ไปเลย
โดย
หากมาอยู่บ้านนี่จักปีแล้วซะเนาะ
หลายปีแล้ว
อื
โอ้หลายปีแล้วเนาะมาอยู่บ้าน
ม
โดย
นี่เนาะ
อืม
แล้วก็บ่ได้ไปเลย
โดย
โอ้แล้วบัดนี้แล้ว
ไปไทย
มีแผนว่าอยากไปไทยบัดนี้เนาะ
เพราะว่าเงินเดือน2-3
โดย
ล้านก็บ่อยากกุ้มกินแล้วเนาะ
โดย
แม่นคันว่าเราอยากได้หั้นได้นี่ก็
อืม
ซื้อก็บ่พอเนาะ
โดย
โดยพอได้แต่ซื้ออยู่ซื้อกินไปซั้นแม่นบ่
คือว่าละ เอาไปต่างแดนบัดต้องแม่นเฮือนเช่าเขาซื้อเนาะเนาะ
แต่ถ้าเราแม่น ถ้าเราไปไทยผัดคิดไล่ผัดเงินเขาผัด มันเป็นราคาเนาะ
อัตราแลกเปลี่ยนมันก็สูงค่อนข้างสูงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็คือว่าไปอันน่ะเฮ็ดงานอยู่เวียงนี่ไปได้จักเดือน
ก็
ไป
บ่ฮอดเดือนก็มา
โอ
อื้
บ่ฮอดเดือนแล้วก็มา
ม
เพิ่นบ่เอา อายุน้อย เพิ่นอยากได้25 26ขึ้นไป
โอ
โอ้
เพิ่นอยากได้อายุ25 26ปีขึ้นไป
้
โดย
โอ้ย
คือว่าน้องไปตอนนั้นนี่ฮอดแล้วบ่15 16เนาะ
ประมาณ16
โอ้ประมาณ 16ปี
โอ้ประมาณอยู่16ปีเนาะ
โดย
หรือว่าบ่ถึงกับเกณฑ์ที่เพิ่นต้องการ
โดย
ก็เลยมา
โดย
แบบว่า
อืม
ข้าวน้ำได้กินนำเพิ่นบ่ไปตอนนั้น
ข้าวน้ำกินนำเพิ่น
อืมข้าวน้ำให้กินอยู่นำเพิ่น
บ่อนอยู่บ่อนเซาแม่นขึ้นกับเพิ่นเบิดเนาะ
โดย
โอ้
ก็คือว่าทางเพิ่นบ่เอาคือว่าอายุเรายังน้อยอยู่เนาะก็เลยได้กลับมา
โดย
อืม ถือว่าบ่ถึง18ปีกันแหล้วเนาะถือว่าเพิ่นก็สิบ่จ้าง แรงงาน
ไปไผพาไปไปหาเงินอยู่ทางเวียงทางหยังติดต่อ
ไปกับหมู่
โอ
อื้
ไป
พาไป
ม
กับหมู่หมู่พาไป
โดย
มีคนบ้านเดียวนี่แหละเนาะ
โดย
โอ้ฮักหมู่ก็มาคือกันบ่
มา
ก็บ่ถึงเกณฑ์คือกัน
โดย
โอ้
บ่ถึงเกณฑ์แล้วพากันมาเนาะโดย
โดย
อื
ก็ไปกับหมู่เพิ่นว่าเนาะ
ม โดย ถือว่าก็ค่อนข้างเคยไปหาเงินนำลาวเฮาก็ไปแต่เวียงจันทน์เนาะ โอ้แถวหลัก35แถวสวรรค์นี่เพิ่นบ่ได้เอาแรงงานบ่เนาะคือไปได้
เอา แต่ว่าเราก็บ่ได้ไป
โอ้ก็ยังบ่เคยไปสมัครเนาะ
แต่ก็บ่ทันไปสมัครจักเทื่อ
โดย
โอ้
มีแต่เพิ่นก็ถ้ารอไปทางอาณาต่างประเทศพู้นแหละเนาะ
โดย
โดย
คือน้องว่ามีแผนสิไปไทยเงินคำเฮานี่มีแผนเฮาสิเฮ็ดแนวใดถ้าถึงได้เฮ็ดพาสปอร์ต
ก็ฟังเบิ่งนี่แหละ
ถ้าเอื้อยผากมาบ่
โดย
โอ้หรือว่าถ้า
บ่มีก็ยืมเฮ็ดก่อน
โอ้ถ้าบ่มีก็ยืมเฮ็ดก่อน
ไป
โดย
หาเงินได้แล้วก็จั่งมาแทนเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้ แสดงว่ายืมมันก็ต้องมีดอกแหล้วน้องเนาะ
มี
โอ้ ถือว่ายืมคือน้องว่า 7-8 พันแต่ดอกมันก็หลายเติบมาแล้วเนาะ
โดย
ถ้าหาบ่ทันก็มีแผนว่าสิยืมเงินเพิ่นก่อน
โดย
เฮ็ดพาสปอร์ตแล้วก็สิได้ลงไปหาเงินแล้วก็ค่อยมาแทนเพิ่น
โดย
โอ้ โดย โอเคเนาะสาวบุญมาเนาะ
แม่น
ก็สิขอรบกวนน้องเพิ่นส่ำนี้ก่อน หรือว่ามื้อหน้าก็
ถือโอกาสลาเพิ่นเนาะ
แม่นมื้อหน้าจึงมาหาน้องเพิ่นมาอีก
แม่น
เนาะ
อย่างที่แบบว่ามีผู้ติดต่อเนาะอยากช่วยเหลือเพิ่นทางบัตรเนาะ
แม่น ช่วยเหลือเพิ่น ก็ตั้งบ่แต่บุญมาก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเนาะคือน้องเพิ่นก็ว่าสุพังแล้วว่า มีแผนว่าจะไปหาเงินทางฝั่งไทยแต่ปัญหาก็คือ เงินที่จะเฮ็ดพาสปอร์ตก็ยังบ่ทันมีแบบนั้นเนาะ แต่ก็ถ้าว่าได้งานเพิ่นรองรับแล้วก็สิยืม
ยืมเงินไป
คนนำบ้านนี่แหละเฮ็ดก่อนแล้วคอยหาเงินได้แล้วมาทดแทนเพิ่นคืนเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะแต่ก็บ่สิก็สาบุญมาก็ขอโอกาสนี้ลาน้องเพิ่นเลย เจ้าสบายดี
สบายดี
เนาะเจ้าขอบใจหลายๆการเข้ามา สัมภาษณ์หรือมาซักถามทางน้องจำปาปัจจุบันคือน้องเพิ่นก็เป็นสาวโสดเนาะ อายุประมาณ19ปี18ย่างเข้า19ปีแหละน้องเพิ่นก็เนาะแต่ก็เป็นสาวโสดเนาะท่านมีคนคุยแต่ว่าบ่ทันมีคู่จริงใจ แต่ว่าน้องมีแผนว่าสิไปทางฝั่งไทย ปัญหาก็คือเงินที่จะเฮ็ดพาสปอร์ตก็ยังบ่ทันมีน้องเพิ่นว่าเนาะ ถ้าว่าทางพุ่นต้องการแรงงานที่จะรองรับแล้วน้องก็ได้ มีแผนว่าสิยืมเงิน แล้วก็ได้เฮ็ดพาสปอร์ต ไปทำงานถ้าได้เงินเดือนแล้วก็สิได้คอยแทนคืนผู้ที่เพิ่นกู้ยืมพี่น้องเนาะ ปัจจุบันนี้ก็ได้เฮ็ดเวียกงาน ธรรมดานำบ้านก็ช่วยพ่อช่วยแม่ไปว่าเนาะก็ยังบ่ทันมี อาชีพ ที่แน่นอนหั้นล่ะเนาะเพิ่นก็เลย มีแผนว่าจะไปหาเงินทางฝั่งไทยเพื่อได้เงินมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานสู่พ่อสู่แม่อยู่เนาะเพิ่นว่าเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบอกขอบใจมายัง FC ผู้ที่ติดตามรับชมมาเสือตั้งแต่ต้นจนจบขออวยพรชัยให้จงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บฉะนั้นเบาเสิร์ชขอกล่าวคำว่า สบายดี